เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมช่วงนี้นะครับเห็นหลายๆคนเข้ามาถามว่าอยากลองเล่น Class สามนะครับผมเซิร์ฟ Class สามแต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นอาชีพอะไรดีนะครับวันนี้เราก็มาแนะนำสามอาชีพเล่นง่ายสำหรับเซิร์ฟ Class สามของ Gravity นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะ สำหรับ สาม อาชีพที่เราแนะนำในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น สาม อาชีพที่เล่นง่าย skill แบบไม่ยุ่งยากมากนะครับผมแล้วก็ damage ค่อนข้างโอเคเลย ที่สำคัญนะผมใช้ของไม่ได้เยอะมากคือเรียกได้ว่าสามารถใช้ของในเกมเก็บเลเวลได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็แนะนำเลยครับผมสามอาชีพนี้นะครับคิดแล้วไม่ออกสาวนี้ยืนพื้นไปก่อนเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือ Doram นั่นเองนะครับผม Doram เนี่ยถ้าใครเล่นแต่เซิร์ฟคลาสสิกมาก่อนอาจจะไม่รู้ครับผมคือปกติแล้วเวลาสร้างตัวละครนะครับตอนนี้ในเซิร์ฟคลาสสามนะจะมีสองเผ่าก็คือเผ่ามนุษย์ที่จะเกิดเป็นโนวิดกับเผ่า Doram ที่จะเกิดเป็น summoner นะครับผมคืออาชีพอของเผ่า Doram มันคือ summoner มันมีที่เดียวแหละมันมีอาชีพเดียวแหละนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพด้วยก็คือทั้งชีวิตเป็น summoner ไปตลอดชีวิตเลยนะฮะซึ่ง Doram ที่ผมแนะนำให้ลองเล่นนะครับผมก็คือ Doram สายกายภาพเพราะว่ามันเล่นง่ายคือเรียกได้ว่าใช้ skill เดียวทั้งชีวิตนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าน้อง Doram เขาเป็นยังไงนะครับคือ Doram เนี่ยเวลาเลือกตัวมันจะมีเป็นเรียกว่าเป็นสีตัวนะครับผมแมวขาวแมวเหลืองนะฮะมีทุกแมวนะครับผมมีหลายๆแมวด้วยมีรู้สึกจะมีแมวดำด้วยมั้งนี่ครับ skill หลักของเรานะครับผมของกายภาพก็คือ skill นี้ครับพิกกี้เพกนะฮะนี่มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับผม skill นี้นะครับผมเป็นการปาอะไรสักอย่างใส่ศัตรูนะครับผมแบบนี้นะฮะ ปุ๊บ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  อ่าเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับแปดหมื่นนะครับผม damage โคตรเวอร์วังนะผมนี่เพิ่งเลเวลหนึ่งร้อยห้าเท่านั้นเองนะผม เห็นไหมฮะว่ามันเล่นง่ายมากเลยแล้วมัน buff เพิ่มได้ด้วยนะ buff ปุ๊บแล้วก็ทำให้ skill ตีไกลแรงขึ้นอีกนะครับปุ๊บเห็นไหม แรงจัดๆนะฮะ นี่แล้วก็ มันก็รัวระดับหนึ่งนะจริงๆมันรัวได้กว่านี้แต่ผมไม่ได้ทำของไว้นะครับผมอันนี้คือของแบบ basic basic เลยนะฮะนี่ฮะเก้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยโอ้สบายๆนะครับผมอ่ะแนะนำของสักนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่จะเล่นอาชีพ Doram นะครับผมก็ของเนี่ยเอาจริงๆเป็นของที่หาได้ในเกมหมดเลยนะครับ key หลักๆมีอยู่สองอันหนึ่งคือไม้เท้าแมวนะครับเลเวลร้อยเอาสักบวกเจ็ดขึ้นไปเพราะว่าถ้าเกินบวกเจ็ดเนี่ยมันจะเพิ่ม Attack กับ Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือเพิ่มเยอะเวอร์นะครับผมแต่ต้องตีบวกเจ็ดขึ้นไปก่อนนะซึ่งการบวกเจ็ดในเซิร์ฟคลาสสามอ่ะมันง่ายมากนะฮะไปซื้อในตลาดเอาก็ได้นะครับผมหรือจะหรือว่าจะเอาซื้อบวกสิบมาแบบผมเลยก็ได้นะครับอันนี้คือบวกสิบยังไม่ใส่การ์ดสักใบด้วยนะครับผมมันยังแรงเวอร์ขนาดนี้นะฮะ เนี่ยถ้าใส่การ์ด เอ เอส อีกสักสองใบเนี่ยหรือว่าใส่ White Knight อีกเนี่ยมันก็แรงกว่านี้ได้อีกนะครับอ่าอันนี้สามารถซื้อต่อคนอื่นได้นะครับผมส่วนชุดนะครับผม Doram เนี่ยมันมีชุดเลเวลร้อยอยู่นะครับก็คือชุด Doram ของมันเองเลยนะครับก็แนะนำว่าใส่ชุด Doram เอาก็ได้นะครับราคามันก็ไม่กี่หมื่นนะอันละไม่กี่หมื่น Zeny นะครับผมคือมันเป็นของที่หาได้ในเกมแล้วก็ drop ง่ายด้วยเพราะมัน drop แค่มอนเลเวลแบบร้อยต้นๆอ่ะนะครับอ่าส่วน item ชิ้นที่สองที่ต้องมีเลยนะครับผม must have นะครับนั่นก็คือประดับหนอนนะครับผมประดับหนอนเนี่ยไม่สามารถซื้อกันได้ เราต้องเอาพวก อุปกรณ์โดแรมเช่นเสื้อผ้าคลุมรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยไปแลกเป็นโดแรมโทเค็นนะครับผมและเอาโทเค็นเนี่ยไปแลกเป็นประดับหนอนอีกทีหนึ่งซึ่งประดับหนอนเนี่ยซื้อขายไม่ได้นะครับผมผูกกับ ไอ ดี ไว้นะฮะก็ประดับหนอนเนี่ยใส่สองข้างได้เลยนะผมเพิ่มความแรงพิกกี้เพกนะครับผมตาม dex ของเรานะฮะและที่สำคัญนะผมใส่สองข้างลดไล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยลดไล่พิกกี้เพก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูว่าใส่ก็ไม่ใส่เนี่ยต่างแค่ไหนนะครับอันนี้คือแบบไม่ใส่นะฮะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก สองหมื่นเก้าพัน นะครับผมใส่เข้าไปหนึ่งข้างนะฮะ ปึ๊ก สี่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ใส่เข้าไปสองข้างนะฮะ นี่ เจ็ดหมื่น นะครับผมแล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับผมว่าจังหวะที่มันจังหวะที่มันยิงออกไปมันจะมีการสะบัดมืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนั่นคือพิกกี้เพกมันเบิ้ลเองนะฮะ ซึ่งโอกาสเบิ้ลเนี่ยยิ่งเราเลเวลเยอะนะครับผมโอกาสเบิ้ลก็จะยิ่งเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นไหมมันสะบัดมือสองทีเนี่ยนะครับ damage สองเด้งนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงนะครับผมแต่ข้อเสียนิดนึงเลยนะครับผมของโดแรมคือ skill มันเป็น skill เดี่ยวล้วนๆเลยนะครับผมเป็นการโจมตีกายภาพระยะไกลแบบเดี่ยวนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวตัวมันเก่งมากนะครับผมแต่ถ้าล่ามอนเป็นหมู่คณะเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันค่อยๆเคลียร์ได้ทีละตัวเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะส่วน status นะครับผมอัพง่ายนะครับเลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมอัพ strength เก้าสิบที่เหลือลง dex ให้หมดนะฮะความแรงของพิกกี้เพกเนี่ยตามค่า strength แต่เราอัพ dex เพราะว่าเอาไว้ให้ตีโดนแล้วก็ประดับหนอนเนี่ยมันเพิ่มความแรงตามค่า dex ดังนั้นเนี่ยเราอัพ strength เก้าสิบก่อนแล้วก็กด dex ยาวๆอย่างร้อยยี่เลยครับผมแล้วพอ dex ร้อยยี่เสร็จก็กลับไปอัพ strength ร้อยยี่นะครับเหลือจากนั้นนะครับผมก็ค่อยไปใส่ AGI ใส่ VIT เพิ่มทีหลังเอานะฮะส่วน skill ถ้าเป็นสายกายภาพนะครับผมอัพแถวบนหมดบังคับนะครับผมมันบังคับเองนะฮะแล้วค่อยมาอัพเส้นนี้เส้นที่สามทางด้านขวามือเนี่ยนะครับมันจะเป็นสายกายภาพนะฮะ skill ที่เราต้องใช้ก็นี่เลยครับพิกกี้เพกนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะส่วนที่เหลืออัพเพื่อให้มันครบเงื่อนไขของสปิริตเฉยๆนะฮะโดแรมกายภาพนะครับผมเล่นง่ายของถูกนะฮะแรงด้วยนะครับผมดูฮะโอ้โหแรงเวอร์นะครับผมร้อยห้านะครับผมของนี่เรียกได้ว่าธรรมดามากนะครับผมคอร์สฟ้า หมวกไลเวิร์ดฟรีนะครับผมมีอันนี้แพงสุดในตัวแล้วบวกสิบฟ็อกเทลเนี่ยนะครับนอกนั้นนี่เรียกได้ว่าอันเราไม่เท่าไหร่นะฮะต่อมาครับผมอาชีพที่สองที่อยากให้ลองเล่นนะครับผมนั่นคือ Ranger นั่นเองนะครับผม Ranger เนี่ยมันเป็นคลาสสามของ Hunter นะครับผมแน่นอนว่า Hunter เนี่ยลูกรักของ Gravity มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะคือมันแรงตั้งแต่คลาสสอง high class ยันคลาสสามนะครับผมด้วยความโหดของมันนะครับผม skill หมู่สุดโหดเหี้ยมนะครับผม Arrow Storm นะฮะ damage อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับผมอันนี้ให้ดูของเลยนะครับเรียกได้ว่าของแบบ basic มากๆนะฮะก็คือคอร์สฟ้านะครับผมไลเวิร์ดฟรีนะฮะแล้วก็อันนี้คือธนูที่ได้มาจากกิจกรรมเก็บเลเวลคอร์สฟ้านะครับผมเออต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่เออไม่ได้ทันกิจกรรมเก็บเวลคอร์สฟ้าเนี่ยอาจจะต้องไปหา big crossbow ใช้นะครับแต่ถ้าใครทันคอร์สฟ้านะครับก็ได้ธนูร้อยมานี่เขาเรียกว่าธนูร้อยนะครับซึ่งมันจะบวกเจ็ดให้แล้วนะครับ ก็ไปใส่การ์ด เอ เอส สักใบหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ใช้เก็บเวลได้เลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์แนะนำนะครับผมก็คือชุด White Wing Suit ทั้งเซตนะฮะ ทั้งเซตเนี่ย White Wing ประกอบด้วยเสื้อผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับหนึ่งข้างนะครับผมซึ่งราคาเสื้อเนี่ยก็ทั้งเซตน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เอ็ม นะครับผม ก็ราคาไม่ค่อยแพงมากนะฮะแล้วก็ถ้าแนะนำนะครับผมจะตีบวกให้ตีบวกตัวเสื้อนะครับผมเพราะว่าเสื้อเนี่ยทุกๆหนึ่งอัปเกรดเนี่ยจะได้ยิงไกลแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ก็เสื้อส่วนใหญ่จะนิยมบวกเก้ากันนะครับแล้วก็ Off Expert Archer ถ้าหาได้แต่ถ้าหาไม่ได้เอาแค่เสื้อบวกเก้าไปก่อนก็ได้นะครับส่วนอื่นๆไม่ต้องไปบวกก็ได้ครับผมมันไม่ได้มีความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมถ้าหาได้ก็ดีนะครับก็คือประดับ Sound Amplify นะครับผมประดับ Sound Amp เนี่ยทำให้เราลด วี ซี ที หรือว่าลดเวลาไล่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราไล่ Arrow Storm เร็วขึ้นนะครับอ่ะอันนี้คือแบบถอดให้ดูนะผมปุ๊บเห็นปะ Arrow Storm มันมีหลอดไล่นะครับผมแต่ถ้าเราใส่ Sound Amp นะครับผมปุ๊บ เห็นปะมันจะเร็วขึ้นนะครับผมถามว่าทำไมไม่ใส่ Sound Amp สองอันให้มันไร้หลอดก็เพราะว่าเอ่อข้างหนึ่งมันเป็นประดับ White Wing ซึ่ง White Wing เนี่ยเป็นเซตที่ทำให้ Arrow Storm แรงขึ้นมากๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวถอดเสื้อออกให้ดูเลยแล้วกันเอาเอาแบบไม่ครบเซตนะครับผม ไม่ครบเซตเนี่ย damage อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมครับผมแบบครบเซตเสื้อบวกเก้านะฮะ ขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น นะครับผมเกือบเกือบจะสองเท่านะครับผมคือโหดจัดอะนะครับผมแรงมากๆเลยอ่ะสมมติถอดรองเท้าออกนะครับผม ปึ๊บ เห็นปะสามหมื่นนะครับผม คือแรงอะแค่ใส่ครบเซตนี่ขึ้นมา สองสามหมื่นได้แล้วนะครับแล้วก็ White Wing เองมันก็ไม่ได้ราคาแพงมากด้วยนะฮะและแน่นอนนะครับผม Ranger ก็เหมือน Hunter ของคลาสสิกนั่นแหละครับคือมันโดดเด่นในเรื่องทั้งการเก็บเลเวลและการล่าบอสนะครับผมคือตอนนี้ผมเล่นเป็น Arrow Storm ไปก่อนช่วงเลเวลร้อยต้นๆสักจนถึงประมาณสักร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยมันก็ยังคงใช้ Arrow Storm เก็บเลเวลไปนะครับแต่พอเกินร้อยห้าสิบปุ๊บ status เราจะอิงไปทางค่า luck มากขึ้นเพราะว่า พอเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปุ๊บมันจะกลายเป็น Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ Luck หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมมันจะผันตัวเองไปเป็นสายยิงธรรมดานะครับเพื่อให้มันติดคีแล้วก็ยิงบอสได้นะครับผมอ่ะ status แนะนำตอนเลเวลเก้าสิบเก้านะครับผมตอนเลเวลเก้าสิบเก้าแนะนำว่าให้กด Dex เก้าสิบเก้าไปเลยครับผมแล้วก็อัพ Int หกสิบเพราะว่า Arrow Storm เนี่ยค่อนข้างใช้ เอส พี ประมาณนึงเหมือนกันนะครับพอมันจะเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับผมก็อัพ AGI ได้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับผมก็คือหลักเราหลักๆเนี่ยเราเอา Dex นำนะครับเพราะว่าเราเอา Dex ให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะได้เอาแรงๆไปเลยนะครับแรกๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไปยืนสดหรอกนะครับผมเรามีหน้าที่ก็คือ Arrow Storm แล้วก็วิ่งนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับดูฮะวงนี้คือใหญ่มากนะครับผมดังนั้นเนี่ยแรกๆเราไม่ค่อยโดนตีเท่าไหร่หรอกก็ Arrow Storm แล้วก็วิ่งหนีไปนะครับเนี่ยพอกด Dex หนึ่งร้อยยี่สิบได้ก็อัพ AGI สักเก้าสิบนะครับผมแล้วก็จะไปลง Luck เลยก็ได้นะครับผมส่วน skill เนี่ยแน่นอนว่าพอเปลี่ยนคลาสสามมากด Arrow Storm เต็มก่อนเลยครับผมใช้แน่นอนนะฮะจากนั้นก็ไป No Limit เป็น skill ที่ทำให้เรายิงแรงขึ้นมากๆนะฮะเดี๋ยวลอง No Limit ให้ดูนะครับผมอันนี้คือยิงแบบธรรมดา ห้าหมื่น ใช่ไหมพอกด No Limit ปั๊บเข้าไป ปึ๊บ ขึ้นมาเป็นแสนหกนะครับผมคือแรงมากนะครับผมคือ skill นี้แหละเอาไว้ช่วยล่าบอสเอาไปช่วยเก็บเลเวลได้ดีมากเลยครับผมแล้วก็ No Limit เนี่ยมันจะมีเวลาอยู่ประมาณสักนาทีนึงอ่ะโอ้โหเป็นนาทีนึงที่เราเทพมากนะฮะอย่างกับอุลตร้าแมนนะครับแล้วยังไม่นับรวม skill buff ต่างๆอีกมากมายนะครับผมอ่าหรือว่ากด Camouflage เอาก็ได้นะครับผมแล้วก็ยิงเข้าไปพับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมแรงขึ้นไปอีกนะครับผมเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากนะครับผมแล้วก็ damage ค่อนข้างถึงอกถึงใจมากนะฮะก็นี่แหละครับ Ro ย่อมาจาก Ranger Online นะครับผม ยิงกันสะบั้นหันแหลกเลยนะฮะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับต่อมาอาชีพที่สามที่เราแนะนำกันนะครับผมนั่นก็คือ Rebellion นั่นเองนะครับผมเป็นคลาสสองของมือปืนนะครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายมากเพราะว่า skill พี่แกเป็นวงโคตรกว้างนะฮะสายที่เราแนะนำให้เล่นก็คือสายปืนกลคู่กับปืนสั้นนั่นเองนะครับผมซึ่ง skill ของปืนกลเนี่ยคือ Round Trip นะฮะ skill โคตรกว้างนะครับผมเห็นไหมฮะยิงออกไปทีนี้คือระยะมันแบบกว้างมากอ่ะประมาณครึ่งหน้าจอนะครับผมและ damage เนี่ยโอเคเลย สองหมื่น นะครับผม สองหมื่น แบบ กดย้ำได้นะฮะแบบนี้นะครับผมเห็นปะ เนี่ยคือเป็น สองหมื่น ที่แบบรัวได้นะครับผมมันอาจจะไม่ได้รัวมากนะครับผมแต่มันก็รัวค่อนข้างเร็วอยู่นะฮะสำหรับของสวมใส่ที่แนะนำนะครับผมก็แนะนำเลยว่าไลเวิร์ดฟรีนะครับผมช่วยได้เยอะจริงๆนะครับเพราะว่าปัญหาเดียวของ Rebel เลยครับคือ Regen เอช พี ไม่พอนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยใช้หกสิบหน่วยใช่ไหมครับผมยิงไปโป๊ะโป๊ะเนี่ยนะครับผมคือถ้าเป็นปกติจะรีไม่ทันนะครับผมแต่ถ้ามี Beating Rivert นะครับผมและ Exilion สองศูนย์สอง หก เม็ดนะครับผมช่วยท่านได้แน่นอนนะฮะคือแป๊บเดียวมันรีกลับมาทันเลยนะครับผมแต่ Exilion สองสอง หก เม็ดเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างจะมีราคาพอสมควรนะฮะด้วยความที่ตัว Rebel เองนะครับผมมันไม่ได้มีเซตประจำตัวเหมือนแมวหรือว่า Ranger นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะประกอบอะไรเข้ามาก็ได้นะครับผมเพื่อให้มันแก้ปัญหาเรื่อง เอช พี ของมันนะครับผมซึ่งเซต Exilion Suit เนี่ยก็จะมีตัวเสื้อกับตัวผ้าคลุมนะครับผมมันจะมี option หนึ่งที่เรียกว่าสองศูนย์สองนะครับผมซึ่งมันจะ regen เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเม็ดนะและถ้าเสื้อตัวนั้นหรือว่าผ้าคลุมตัวนั้นตีบวกเจ็ดจะรีบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหมายความว่าถ้าเรามี op ของเสื้อสามเม็ดนะครับผม op ของผ้าคลุมอีกสามเม็ดจะกลายเป็น regen เอช พี หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือรีเถื่อนมากอะนะครับผม เรียกได้ว่าเนี่ยกดไปกดจึ๊กอ่าสองทีอ่าสามทีสี่ทีห้าทีนะครับผม เนี่ย หมดครั้งที่ห้านะครับผม เอช พี รีกลับมาเป็นเก้าร้อยกว่าแล้วนะครับผมแล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะรีกลับมาเต็มอีกเหมือนเดิมนะครับผมคือมันรีเถื่อนมากอะนะครับเนี่ยเล่นเอ็กซ์เลียนมีสองศูนย์สองเข้าไปหกเมตรเนี่ยคืออยู่เลยนะครับเอาอยู่นะฮะ ส่วนปืนของมันนะครับผมด้วยความที่มันเป็นสายเราทิปมันบังคับปืนกลอยู่แล้วนะครับถ้าใครหาปืน profession ที่เป็นปืนกลไม่ได้นะครับผมตอนนี้มีปืน Ancient ที่มันชื่อ The Black นะครับผมแต่มันก็เป็นของ cash ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็มีอันนึงก็คือเป็นปืนจากตู้ขายปืนธรรมดาเลยแต่ใช้ได้เลเวลหนึ่งร้อยหกชื่อมินิเมนะฮะซึ่งถ้าใครไม่มีปืนจากคอร์สฟ้าอย่างเงี้ยก็ต้องรอเลเวลหนึ่งร้อยหกอ่ะถึงจะไปใช้มินิเมได้นะครับผมก็อาจจะลำบากตรงนี้หน่อยนะฮะส่วนของอื่นๆนี่ก็คืออะไรก็ได้นะครับผมเอาให้มันยิงแรงขึ้นมาก็พอนะครับจริงๆรองเท้าเนี่ยเปลี่ยนเป็น Modify Deck ได้นะครับผมจะได้ยิงแรงขึ้นไปอีกนะครับอ่ะส่วน status นะครับผม status เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆ Ranger เลยมันคือคล้ายๆ Ranger นะครับ Rebel เนี่ยก็คือกดมาเลย Dex เก้าสิบเก้า Int หกสิบนะครับผมของผมอัพ Vit มาสามสิบเอาไว้กันตายนะครับผมแล้วก็ AGI หกสิบนะครับตอนนี้มัน Dex หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมก็กะว่าเดี๋ยวอัพ AGI ขึ้นมานิดนึงแล้วค่อยไปกด Luck นะผม คือ status จบอะของ Rebel กับ Ranger คล้ายๆกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเมื่อเก็บเวลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมมันจะกลายเป็นสายยิงบอสทั้งคู่นะครับดังนั้นมันก็จะไปจบที่ Dex ร้อยยี่ Luck ร้อยยี่เหมือนกันนั่นเองนะฮะและเอาจริงๆนะครับผมในการยิงบอสนะครับผม Rebel เหมือนจะดีกว่า Ranger ด้วยเพราะว่ามันยิงไกลกว่านิดนึงนะฮะโอเคเรื่อง skill นะครับผมมาถึงเปลี่ยนเป็น Rebellion นะครับผมแนะนำให้อัพ skill Round Trip ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเป็น skill เก็บเวลหลักของเรานะฮะ เมื่ออัพ Round Trip เสร็จปุ๊บนะครับผมให้อัพฝั่งซ้ายนะครับผม Platinum Altar นะครับผมมันจะเป็นการสร้างเกราะคล้ายๆกับไคลี่นะครับอ่าเดี๋ยวเรา Rich Coin มาก่อนนะครับผม เห็นไหมระยะมันโคตรไกลนะครับ เอ้าเอ้า เอ็น พี ซี กระเด็นได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยระยะมันไกลมากนะฮะคือเมื่อกดเหรียญขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วกด Platinum Altar ครับผมปุ๊บมันจะสร้างเกราะคล้ายๆกับไคลี่นะครับผมเอาเลือดของเราเนี่ยเป็นเป็นเกราะนะครับผมแต่เงื่อนไขในการใช้เนี่ยมีอย่างเดียวก็คือต้องมีเหรียญและต้องใส่เป็นลูกกระสุนศักดิ์สิทธิ์นะครับผมกระสุนธาตุ Holy ถึงจะใช้ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็ทั้งสามคลาสเนี่ยก็เป็นสามคลาสเล่นง่ายของไม่ได้ราคาแรงมากนะครับผมถ้าใครแบบเน้นชิวๆนะครับผมแมวก็ดีนะเพราะว่าแมวเนี่ยโหเรียกได้ว่าใช้ของในเกมล้วนๆเลยนะฮะชิวยาวเลยนะครับผมแต่ถ้าใครแบบเอ้ยอยากแรงอยากล่าบอสด้วยจริงๆสามอาชีพนี้ล่าบอสได้หมดนะแมวก็มีคนเอาไปล่าบอสนะผม Ranger กับ Rebel นี่คือเป็นอาชีพล่าบอสมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมก็ลองมาเล่นดูได้นะฮะโอเคครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับผมก็กดจอยกดร่วมข้างปุ่ม subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับเป็นกำลังใจ Kamonway ทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ